สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมเช่นเคยนะฮะทุกคนวันนี้ฝนไม่มาครับร้อนจัดเหลือเกินนะ <laughs> เหงื่อท่วมตัวกันเลยทีเดียว ทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้มีฟอร์มูล่าวันนะครับ F1 หลังจากที่พักครึ่งฤดูกาลไปยาวนานหลายสัปดาห์นะครับร่วมๆเดือนเนี่ยกลับมาแล้วนะครับที่แซนวูดในเนเธอร์แลนด์นะครับก็เป็นสนาม home race ของทางแชมป์โลกแม็กซ์เวอร์สตัปเปนกันด้วยนะฮะเดี๋ยวใครที่อยากจะฟังรายละเอียดของฟอร์มูล่าวันนะครับข้อมูลข่าวสารก็ติดตามผมใน YouTube ช่อง F1 Thailand นะครับหรือจะเป็น Facebook Fanpage อันนี้ก็เพจเดียวแต่เหมา 2 เรื่องทั้ง F1 ทั้ง MotoGP ด้วยกันนะครับ MotoGP นั้นจะกลับมาเจอกับพวกเราอีกก็ไม่ใช่สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้มี F1 สัปดาห์ต่อไปนู่นนะครับจะเป็น MotoGP ที่อารากอนดังนั้นก็ยังไม่ต้องรีบถามนะครับ แต่วันนี้นะฮะจะมีความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจของทาง Honda มาฝาก ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นทั้ง Yamaha ทั้ง Honda แต่เกรงว่าคงจะต้องใช้เวลาเนิ่นนาน 20 กว่านาที 30 นาทีมันจะยาวไปเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคุยเรื่อง Yamaha แต่วันนี้หลีกทางให้ Honda ก่อนเนาะ สำหรับความ เคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเป็นในเรื่องของทาง ผู้บริหาร นะครับหนึ่งในผู้บริหารตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งของทางผู้บริหารจาก KTM ที่เขาแยกทางกันไปเมื่อสักไม่นานสักเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นผอ.ฝ่ายเทคนิคนะครับฟาเบียโน สเตเลกชินีนะฮะ อันนี้ก็คือเขาแยกทางจาก KTM ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าโรงงานของ KTM อยู่ออสเตรียใช่ไหม แล้วก็บ้านเกิดของเขาคืออิตาลี นั้นการทำงานเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคมีอะไรในเรื่องของการเดินทางในอะไรอาจจะเป็นโรคคิดถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยทำให้ตัดสินใจไม่ไปต่อกับ KTM แล้วก็อยู่ในสถานะของการว่างงาน ซึ่งตอนแรกก็เหมือนมีข่าวเชื่อมโยงไปยังยามาฮ่าแต่เรื่องนี้เวนจาวิสออกมา เคยออกมาพูดนะครับว่าไม่ได้มีแผนนะครับที่จะไปติดต่อเอาฟาเบียโนคนนี้มาร่วมงานด้วย Honda ก็เหมือนกันในตอนนั้นนะครับเริ่มที่จะเข้ามาเกี่ยวกับ Honda แล้วนะก็ พอมีข่าวลือตรงนี้ออกมานะครับมันก็มีเรื่องที่แบบว่าเข้าเมาส์กันก็คือ Honda เนี่ยจากปกติ Honda ก็จะมีเป็นโรงงานในที่ยุโรปเนี่ยจะมีอยู่ที่เดียวนะครับก็คือในสเปน ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่เอาไว้ส่งมอบเอาไว้เคลื่อนย้ายเอาไว้อาจจะเป็นการทำการทดสอบชิ้นส่วนบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับเอาไว้เตรียมการเพื่อความสะดวกความพร้อมของการแข่งขัน มันก็ต้องมีแต่ในแม้วิศวกรหลักๆจะทำงานในญี่ปุ่นนะครับแต่มันก็จะต้องมีโรงงานที่เรียกว่าเอาไว้เป็นที่เวลาขนส่งเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีนะฮะซึ่งอยู่ในสเปน แต่นะครับ ข่าวลือบอกว่า Honda กำลังจะทำโรงงานแห่งที่2ในมิลานอิตาลี จะทำเพื่อการไหนยังไงไม่ทราบแต่แน่นอนครับว่า Honda ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าหาทางออกไม่เจอเหมือนเรือที่ลอยอยู่แบบว่ากลางทะเลนะครับก็ต้องหาทางเข้าฝั่งอยู่ดังนั้นนี่อาจจะเป็นหนึ่งในแผนนะครับที่พวกเขานะฮะเตรียมมาเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์หรือเปล่าด้วยการมีที่อิตาลีทำไมจะต้องมีที่อิตาลีนะครับเขาไม่ได้บอกอะไรมาแต่ถ้าถามผมนะ ผมวิเคราะห์ว่า โอเคถ้าพูดถึง MotoGP เราจะนึกถึงสเปนกับอิตาลีนั่นแหละ ก็คือสนามมันแข่งขันกันในอิตาลีกับสเปน2ประเทศนี้เยอะกว่าที่อื่นกัน แล้วก็มันก็ด้วยความที่ สนามอื่นที่ไม่ใช่สเปนไม่ใช่อิตาลีนะมันก็จะอยู่ราย ล้อมใกล้ๆกันนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งเศสนะครับมันก็จะอยู่แถวๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ มันจะวนเวียนอยู่ตรงนี้ดังนั้นก็คือ มีในอิตาลีเนี่ยก็น่าจะเหมาะนะครับมีในมิลาน นะทีนี้พอจากที่ Honda ไม่ได้ว่ามีข่าวลือว่าเชื่อมโยงว่าสนใจฟาเบียโนคนนี้เนี่ยพอมีข่าวลือเรื่องของโรงงานโกดังแห่งที่2ปุ๊บเนี่ย ถูกจับมาเชื่อมโยงทันทีนะครับใช่ฮะมันก็น่าคิดไง เพราะว่าฟาเบียโนคนนี้เขามีปัญหากับเรื่องของการเดินทางเรื่องของอะไรว่าบ้านอยู่อิตาลีจะต้องไปอยู่ออสเตรียอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าต้องทำงานในมิลานเนี่ยมันเข้าทางไหม มันก็เข้าทางนี่ฮะถูกป่ะ พอมันเข้าทางเสร็จปุ๊บก็เชื่อมโยงมาตรงนี้แหล่งข่าวบางที่ถึงกับบอกว่ากำลังคุยอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าเชื่อมโยงแบบเป็นข่าวโคมลอยกำลังเจรจากำลังคุยอยู่แล้วดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มที่อาจจะสำเร็จเลย เรื่องนี้ออกมาบอกใบ้โดยสเตฟานบราเดลนะครับ เป็น test rider ของทีมเนี่ยบอกว่าคือไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยประมาท Honda นะ อาจจะเห็นสถานการณ์ของ Honda น่าเป็นห่วงล้มลุกคลุกคลานจับต้นชนปลายไม่ถูกในตอนนี้เนี่ย แต่ความสำเร็จที่มีมาในอดีตความยิ่งใหญ่เนี่ย Honda ทำได้มาเท่าไหร่แล้วทุกคนอย่าลืมตรงนั้นแล้ว มันจะมีช่วงเวลาของมันอยู่นะครับบราเดลบอกว่าตอนนี้ SRC กำลังทำการบางสิ่งบางอย่างอยู่เขาไม่ได้เปิดเผยว่าอะไรแต่นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่ๆว่าอย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า นะฮะ คือทำไมเขาจะต้องแบบว่ามาดึงตัวฟาบิโนเซรัคคินีคนนี้มาเนี่ยถ้าย้อนความไปนะครับ KTM ในก่อนปี 2020 เนี่ยก็เป็นทีมน้องใหม่ใน MotoGP นะ ฮะ เพิ่งเข้ามาแล้วก็สถานการณ์มันไม่ได้ว่าเป็นเหมือนทุกวันนี้นะถ้าใครที่ติดตามการแข่งขันมาสัก 5-6 ปีย้อนหลังไปเนี่ยจะเห็นนะฮะ แต่ช่วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทีมงานจากดูคาติเนี่ยไหลไปยังทีมอื่นนี่เยอะโดยเฉพาะไหลไป KTM ครับ ผมเลยมองว่านี่คือส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้ KTM ยกระดับ เราไม่ได้มองแต่เพียงว่า KTM มีดานี่เปโดรซา KTM ได้รับบทสัมปทานในช่วงหนึ่งมันก็ได้รับหมดแหละฮะตอนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยถูกป่ะ แล้วนะครับเปโดรซาเขาเป็น test rider นะครับเขาไม่ได้บอกว่าที่จะแบบว่าทำคนเดียวแล้วมันจะพลิกสถานการณ์ได้หมด วิศวกร หลายๆคนนะครับที่ไหลกระจายไปส่วนมากก็มีประสบการณ์แบบว่าเก๋าเกมพอตัวกับดูคาติเนี่ยแล้วก็ย้ายไปอยู่กับ KTM อย่างเงี้ย ด้วยตรงนี้นะครับผมเลยมองว่านี่ก็คือเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ RC16 ของ KTM ยกระดับ ดังนั้นประสบการณ์ที่อยู่ในตอนนี้ของฟาบิโน สเตลลาคินีคนนี้ก็คือ เจาะเกมมาจากดูคาติแล้วก็มาพา KTM เนี่ยยกระดับขึ้นมาจนสามารถต่อสู้เพื่อหัวแถวได้อะไรเงี้ย พอตัวไหมโอ้โหนะสุดๆเลยล่ะ ดังนั้น Honda ต้องการไหมแหมมันก็ต้องการสิฮะ สถานการณ์แบบนี้คว้าได้ก็ต้องคว้าแล้วเขาเป็นคนว่างงานพอดีด้วย แล้วสาเหตุที่เขาออกมาจาก KTM ก็ถูกเปิดเผยโดยไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับคืออาจจะเป็นโรคคิดถึงบ้านผมไม่รู้ทำนองนั้นนะ ดังนั้น ถ้า Honda จะไปตั้ง ฐานทัพใหม่เพิ่มนะครับที่มิลานจริงๆเนี่ย ลงล็อกเลยแล้วผมว่าตัวของฟาบิโนเองก็คงจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะถูกปะ นะครับอยู่ใกล้บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็แถมยังจะต้องมีงานทำมีอะไรอีกระดับ Honda เนี่ยจ้างไม่ใช่ถูกๆแน่ๆฮะ แต่เดี๋ยวนี้ทีนี้ไม่ต้องตามต่อทีฮะว่า ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค อันนี้เป็นตำแหน่งเดิมของเขาใน KTM ถ้าย้ายมา Honda เขาจะต้องมารับตำแหน่งไหนล่ะฮะ มันก็ต้องรับตำแหน่งเดิมสิถูกไหมแต่ตำแหน่งเดิมนั้นเป็นของเคนคาวาอุจิอยู่ ทุกคนรู้จักไหมฮะ เป็นบอสที่ตัวอ้วนหน่อยถือแฟ้มหน้าขึมๆแทบจะไม่ยิ้มน่ะ ผมไม่เคยแซวเขานะฮะว่าใครเห็นแกยิ้มเนี่ยเป็นมีบุญมาก <laughs> ประมาณนั้นซึ่งเคนก็รับหน้าที่ได้ก็ยังถือว่าไม่นานเท่าไหร่นักนะครับนานไหม กับปีกว่าไหมก็ ระยะหนึ่งแล้วล่ะนะแต่ยังไม่ได้ว่าเก๋าเกมกับ Honda ไงก็อยู่กับซูซูกิมาเนิ่นนานใช่ไหมครับแล้วก็ว่างงานจากซูซูกิไปปีหนึ่งแล้วก็กลับมารับหน้าที่ตรงนี้กันไป แต่นะครับเคนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะ หลายคนก็บอกว่าเขาคงเก่งแต่กับสูบเรียงนั่นแหละ นะฮะแต่กับสูบวีเขาไม่น่าจะไหวหรอกแม้เขาจะประสบความสำเร็จกับซูซูกิมาแต่ซูซูกิเป็นสูบเรียงนี่นะใช่ไหมฮะ แต่ทำไม Honda ยังเลือกเขา ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาเป็นญี่ปุ่นนะ คือวัฒนธรรมการทำงานของญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนคือตำแหน่งใหญ่โตเขาไม่เคยมอบให้ใครหรอกฮะถ้าไม่ใช่ชาติเดียวกัน ยิ่งเป็นทางฝั่งยุโรปเนี่ยจบเลยฮะ อันนี้ผมหมายรวมถึงยามาฮ่าด้วยนะ แต่ยามาฮ่าทำในสิ่งที่เซอร์ไพรส์กับพวกเรา ในต้นปีนี้ด้วยการคว้าตัวเอาแม็กซ์บาโตลินีนะครับซึ่งก็เป็นอดีตวิศวกรของทางดูคาติเนี่ยไหลมาที่ยามาฮ่าเนี่ย แล้วมอบตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคให้กับแม็กซ์หรือว่าแมสซิโมบาโตลินีเนี่ย นี่คือเป็นครั้งแรกนะครับที่ค่ายญี่ปุ่นกล้าทำแบบนี้เป็นครั้งแรกที่ยามาฮ่ากล้าทำแบบนี้ แม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรชัดเจนแต่มันก็ถือว่าเป็นการทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเป็นการกล้าเสี่ยงกับเส้นทางสายใหม่ ดังนั้น Honda จากที่ก็ไม่ต่างอะไรกับยามาฮ่าครับก็คือเวลาจะมีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ยเขาก็จะเอาคนญี่ปุ่น ถ้าเป็นตำแหน่งวิศวกรส่วนมากก็จะต่อให้ดึงวิศวกรมาก็จะเป็นแค่วิศวกรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ได้ว่าเป็นระดับหัวหน้าไม่ได้ว่าเป็นระดับ leader ไม่ได้ว่าเป็นระดับผอ.อะไรเงี้ยไม่มีนะฮะแต่ยามาฮ่าทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง Honda เขาจะตามรอยโมเดลนี้หรือเปล่าก็น่าสนใจนะ ถ้าเขาจะทำแบบนี้นั่นหมายความว่าเคนคาวาจิคงจะต้องเด้งจากตำแหน่งนี้ถูกป่ะฮะ อันนี้ไม่รู้นะครับก็คือเป็นแต่เพียงบทวิเคราะห์จากผมนะครับยังไม่มี Official ยืนยัน นะครับว่าจะได้มาจริงหรือเปล่าแล้วจะมาตำแหน่งไหนหรือว่าจะมาแทนเคนคาวาอุจิจริงๆไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือ ถ้ามาจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง พอสมควรเลยนะจะบอกให้นะฮะสำหรับ Honda นะ เปลี่ยนแปลงพอสมควรอันนี้ยังไม่ได้รวมถึง น้องก้องสมเกียรตินะแต่วันนี้คลิปนี้ผมจะไม่ได้พูดเยอะนะครับสำหรับน้องก้องเอาแค่เฉียดมาหน่อยเดียวถ้าสมมติว่าเปลี่ยนตัวนะครับเอานาคากามิออกแล้วเอาก้องสมเกียรติขึ้นมาตามข่าวลือเนี่ยนั่นก็คือเป็นหนึ่งในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ตอนนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะยังเพราะยังไม่ประกาศเหมือนกัน ถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะนะเพราะว่า ตำแหน่งนักขับทดสอบเนี่ย โอเคสเตฟานบัตเดลยังคงอยู่แต่ รับเอา นักแข่งที่จะ retire ในปลายปีนี้อย่าง RS Espargaro ของ Aprilia เนี่ยองค์ความรู้ประสบการณ์ของ Espargaro ก็พอตัวนะฮะเก๋าเกมพอสมควรละจะมาช่วยนะครับเติมเต็มให้กับ Honda นะครับแล้วก็มาผนึกกำลังกับสเตฟานบัตเดลนะครับใช้ test rider 2คนเนี่ย ถ้าสมมติว่านาคากามิมีอันต้องหลุดออกไปจริงๆ ก็จะมี2ทางเลือกให้กับเขานะครับก็คืออาจจะไปลงใน World Superbike หรือไม่ก็อยู่ในทีมงานทดสอบตรงนี้ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าได้เจรจากับ SRC แล้วมีทางเลือกที่เรียกว่าเขาค่อนข้างพอใจเลยแหละ ไม่รู้ว่า อะไรยังไงนะก็คือพูด บอกไว้ก่อนประมาณนั้น ดังนั้น Honda นะครับถ้านะครับดึงฟาเบียโนคนนี้มาได้เนี่ย ก็น่าสนใจนะครับว่าจะยกระดับได้ขนาดไหนยังไงกันบ้าง เพราะว่าในตอนนี้นะฮะก็คือ สถานการณ์เนี่ยถามว่ามันไล่ดูคาติไล่ทีมหัวแถวทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ได้หรือยังก็ยังไม่ได้นะฮะถ้าว่ากันตามตรงก็คือแก็บเวลามันยังอยู่ประมาณ30กว่าวิถึง40กว่าวิอยู่เหมือนเดิมครับระหว่างพวกเขาในแต่ละสนามนะมันถัวเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ยังคงตามหลังฟาบิโอ ควาตาโรของยามาฮ่าอยู่แม้ว่ายามาฮ่าจะมีนักแข่งแค่2คนซึ่งน้อยกว่า Honda เนี่ย สถานการณ์มันยังอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็ถ้าเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่า Honda ก็จริงจังกับการทำนะฮะจริงจังกับการที่จะพลิกสถานการณ์ คือจะได้ไม่ได้หรือเปล่าเรายังไม่รู้หรอกนะฮะแต่มันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรถูกไหมครับ มันก็จะมี แฟนๆของ Honda กลุ่มหนึ่งที่อาจจะบอกว่าเนี่ยทำไมไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยทำไมไม่เปลี่ยนนู่นไม่แปลงนี่ทำไมค่ายนั้นค่ายนี้เขาทำคือเขาทำอยู่ครับ เพียงแต่ว่า ทำแล้วมันใช่ว่ามันจะประสบความสำเร็จไงบางทีทำ100ประสบความสำเร็จ5บางทีทำ50ประสบความสำเร็จ20อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ว่าจะมาแก้ไขปุ๊บ แก้ไขสนามนี้สนามต่อไปเห็นผลเลยไม่ใช่นะครับ ผมก็มองว่าเป็นการดีนะครับที่จะดึงเอาฟาเบียโนคนนี้มาเพราะว่าเจ้าตัวน่าจะถูกใจนะให้ผมเดาใจแกนะ น่าจะถูกใจครับเพราะว่า ก็ได้ทำงานในโรงงานใหญ่นะครับแล้วก็สถานการณ์แบบนี้เนี่ยคืออย่าไปบอกว่าย้ายมาแล้วแป๊กนะครับคือคนที่มาเป็นเบื้องหลังกับคนที่เป็นนักแข่งเนี่ย feeling มันจะไม่เหมือนกันนะ คนที่เป็นนักแข่งเนี่ยบางทีอาจจะคิดหน้าคิดหลังนะฮะว่ามาแล้วจะแป๊กไม่แป๊กอะไรยังไงเนี่ยแต่คนที่อยู่ในเบื้องหลังที่เขาไม่ได้ไปขับรถด้วยเนี่ยนั่นมันมีหลายอย่างนะครับความสะดวกในการทำงานเรื่องของเงินเดือนเรื่องของค่าจ้างเรื่องของ การที่เรียกว่าอยากจะลองวิชาตัวเองว่าไปผจญภัยไปประสบความสำเร็จหรือว่าไปหาประสบการณ์กับทีมนั้นทีมนี้มาก่อนเนี่ยแล้วก็นะครับพอมาอยู่ในสถานการณ์ของทีมที่เรียกว่าเหมือนล้มลุกคลุกคลานอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาพลิกฟื้นสถานการณ์แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จมันจะแตกต่างจากนักแข่งนะครับตรงนี้ ดังนั้นรอดูเพื่อนๆมองว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับฟาบิโน สตาเล็กชินีคนนี้ ใช้ได้ไหมผมก็มองว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาย้ายจากดูคาติไปหา KTM เนี่ย KTM ก็ยกระดับได้ก็ ส่วนหนึ่งผมให้เครดิตเขานะ KTM เองก็เสียดายนะครับเสียดายก็คือมันเป็นเหตุที่เข้าใจได้นะครับไม่ใช่ว่าผิดข้องหมองใจอะไรกันนะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่าแหมข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานบางที มันก็อยากจะ ทำอะไรที่มันสะดวกที่มันใกล้บ้านอะไรหน่อยประมาณนั้นใช่ไหมครับทุกคนเอานะครับรอลุ้นกันนะฮะว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรกันบ้างนะครับรวมทั้งข่าวของน้องก้องที่แต่ละคนก็จะถามผมอยู่ตลอดนะครับผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่าเพื่อนๆหรอกนะฮะก็รู้พอๆกันนั่นแหละเขาบอกมาเขา official หลักมาเราก็จะทราบเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ก้องสมเกียรติก็ พูดนะครับในไม่แน่ใจว่าพอดแคสต์ของ MotoGP หรือเปล่านะครับก็บอกว่าเนี่ยมีหลายคนก็ถามผมนะครับว่าจะไป LCR หรือปีหน้าอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลอย่างเงี้ยถามผมเองก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าผมจะไปยังได้ไปยังไงกันหรือเปล่าแต่นะครับมันก็ถือว่าเป็นความฝันอันสูงสุดของผมละถ้าไปได้ผมคงจะมีความสุขคงจะ happy มากๆแต่ในส่วนของตรงนี้นะครับคนที่เคลียร์ให้ผมก็คืออาโอยาม่านะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีม Honda ทีมเอเชียเนี่ยนะฮะบอกว่าเขาก็จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ตอนนี้ก็คือผู้จัดการก็บอกว่าให้โฟกัสในผลงานใน Moto2 ไปก่อนอะไรจะเกิดมันก็ตรงนั้นเขาจะจัดการของเขาเองตอนนี้ทำให้มันดีที่สุดในหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบเสียก่อนนะครับในฐานะคนไทยพวกเราก็ลุ้นกันเต็มที่นะครับว่าให้กล้องนะครับสร้างประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกไปจะไม่ได้คุยเยอะนะครับเอาเป็นว่า สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงกับ Honda ข่าวล่ำข่าวลืออะไรออกมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ test rider เขาบอกใบ้เขายืนยันก็ส่งสัญญาณมาพวกเราก็รอลุ้นกันไปนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาทุกไลค์ทุกแชร์นะครับโดยเฉพาะคนที่กดสั่งซื้อสินค้าผมจะโพสต์สินค้าไว้ทุกลิงก์ทุกคลิปกันเลยนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าอยากจะสนับสนุนผมก็เข้าไปเลือกดูสินค้าได้นะครับใน Shopee นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ